หัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่เคยมีรอยแกะนะครับไม่เคยมีรอยประแจจับนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับหรือว่าน็อตแก้มข้างทุกอย่างสภาพเดิมหมดนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับมีการรับประกันนะครับเป็นการรับประกันโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประกันว่าไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือว่ากอไม้นะครับหากตรวจพบภายหลังจากซื้อไปนะครับเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับมินนะครับที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองนะครับและวันนี้นะครับมินก็จะมารีวิวเจ้า Toyota C-HR Hybrid ตัวนี้เป็นตัว High นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ และสำหรับออปชันคันนี้นะครับก็ให้มาอย่างล้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับพร้อมระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแปรผันตามความเร็วของรถคันหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนิดนึงนะครับสำหรับไฟหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Projector นะครับพร้อมกับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับมากับไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับโลโก้ด้านหน้านะครับจะบ่งบอกว่าเป็นโลโก้ไฮบริดนะครับเป็นโลโก้สีฟ้านะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับรถคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี ในตัวนะครับและยังมาพร้อมกับระบบช่วยเตือนมุมอับสายตามาให้นะครับด้านข้างนะครับมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายของตัวรถกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น เอส ยู วี ทรงสปอร์ตนะครับท้ายลาดนะครับไฟท้ายนะครับจะได้เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับรมดำตัวนี้ด้านหลังนะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถห้าประตูนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารตอนท้ายกันนะครับ ถึงจะเป็น เอส ยู วี แบบท้ายลาดนะครับช่องเก็บสัมภาระก็ไม่ได้น้อยนะครับวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ สองสาม ใบอยู่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับมากับระบบไฮบริดนะครับจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะครับตัวเครื่องสวยนะครับแห้งเดิมๆเลยนะครับอ่ะมาดูหัวน็อตกันหน่อยนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่เคยมีรอยแกะนะครับไม่เคยมีรอยประแจจับนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับหรือว่าน็อตแก้มข้างทุกอย่างสภาพเดิมหมดนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับมีการรับประกันนะครับเป็นการรับประกันโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประกันว่าไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือว่ากอไม้นะครับหากตรวจพบภายหลังจากซื้อไปนะครับเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับทางซ้ายนะครับจะควบคุมจอด้านซ้ายเป็นจอเครื่องเสียงนะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะควบคุมเป็นจอกลางนะครับที่จะแสดงสถานะของตัวรถนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่ม Cruise Control มาให้นะครับสำหรับบริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับจะได้เป็นจอสัมผัสเจ็ดนิ้วมาให้นะครับระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับปรับแยกอุณหภูมิซ้ายและขวาระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ อี อี ซี วี ที นะครับจะมีเบรกมือมาให้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่บริเวณตรงกลางนะครับมีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองช่องนะครับบริเวณสองจุดนะครับภายในนะครับตกแต่งด้วยสี Piano Black นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันครับโอเคครับสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเช่นกันนะครับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับที่วางขาถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับยังเหลือที่วางขาอยู่อีกพอสมควรนะครับเพดานด้านบนค่อนข้างสูงนะครับผมสูงอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่หัวไม่ติดนะค่อนข้างสูงนั่งสบายเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคาเจ้า Toyota C-HR คันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับเป็นตัวท็อปสุดตัวรถสีน้ำเงินนะครับตัดด้วยสีดำนะครับตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถในเต็นท์ของเรานะครับเรามีการรับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประกันในส่วนของตัวรถนะครับไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้นะครับหากตรวจพบภายหลังจากซื้อไปนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังมีการรับประกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์เบรกกล่อง อี ซี ยู นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาในส่วนของระบบที่พูดมานะครับสามารถนำรถนะครับเข้าศูนย์ Toyota นะครับฟรีค่าแรงค่าอะไหล่นะครับสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่ารถท่านจะเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือว่าแบตหมดยางรั่วนะครับสามารถเรียกใช้บริการฉุกเฉินของเราได้นะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสองปีนะครับตรงนี้ไม่จำกัดระยะทางนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อมาที่มินนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง สี่ ห้า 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 หก นะครับแล้ววันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ